ก็จะเฮ็ดค่อยๆ เออ <laughs> นี่เดี๋ยว เดี๋ยวมึงซอยกูได้เดี๋ยวคือว่าเดี๋ยวมึงมา
คืออยู่คืออยู่ อีกครั้งยวงถึงอ่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม
อีกครั้งอยู่สูงกว่ากันหน่อยนึงอ่ะ
ดูนะครับท่านผู้ชม
ถอยออกมาพอแล้วล่ะ
กินแง่ไข่มดแดงครับ
อีกครั้ง
นี่พอดีเป๊ะ
เออ
แล้วตรงนี้นะครับ เราก็สุบเข้าไป ปั๊บ อันนี้เขาเรียกแหง่นะครับ
แม่ไม่หอดแตนเนาะ
เอา
อ่าฮะ
โอ้แมน
<laughs>
เว้ย
แมงง่วงสร้าง หรือแตน
เว้ย
แมงง่วงสร้าง
เราจะแหง่หางแตน
แหง่ทางแตนนะครับ
นี่ปืนล้มอ่ะ
เนาะเห็นไหม
มีป่ะ
โอ้แรงเนี่ยที่เราจะถีบปุ๊บนี่เดี๋ยวเห็นตัวนี่ปั๊บนี่เลย
มึงบอกมึงจอบเลยเดี๋ยวมันจะบินมา
มึงเอาเบ็ดมาใส่คือกันคือพญแหวนใส่เปีย
อยากไก่ไม่กินว่ะ
ไก่หยังบ่มีไก่อีกเงี้ยเนี่ย
เจ๊
เออ
อยากงัวเดี๋ยวกิน
ไก่หัวไก่หัวเข้าขอก่อนจ้ะ
ไม่งัว งัวกินปุ๋ยเดียน โอ้ตีกูซะน้อยตีกูเด้อตีสามเด้อ ตีสามเด้อ No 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 no
เอาหมูไปเลี้ยงบ้าน กูละ1,500
ยังก่อน
หมู
โอ้นี่ดิเปิดปลาเปิดไปนี่
หมดแล้ว
เห็ดเปิดได้วะน้ำใจอยู่
เอา
ใส่เปิดได้วะ
หมึกมือมันลงเล่น มือกับฝรั่ง มันลงเล่น
ไอ้ห้อง
บ่มีบักม่วงบ่มี เอามินซื้อโคกขวดหน่อยมาเลยนะ
ไปเป็นละ
รอด้วย มาทางพี่อาม เดี๋ยว ทางพี่ ชัตเตอร์ตามพ่อไหม ทางนี้ อันนี้เราแย่ใส่สัน อะไรอันนี้เราแย่ใส่มือนั้น มาหาพ่อมาหาพ่อ นี่เด้ อันนี้ห้างหน่อยวะ นี่เด้ สองห้าง ข้างบน ห้อยแง่เหรอต้นนั้น โอ้ยต้นนี้ห้อยแง่แล้ว
มันมีห้างมันจะใคร เนี่ยห้างนั้นบางทีเจ้าของเห็น
พี่ทางพี่
ไปเอาลังอัน ไปเอาต้นหว้า
นี่ครูปะ ฮะ ว่าเดี๋ยวถือครูมา
ก็มาเอาสุมา
มีบ่เหรอทางอยู่หันว่ามีข้างในมีก็ได้บ่ถือมา นี่เดียม เนี่ยอยู่ใส่วะ
ในห้องการมีเจ็ดโมง
กินได้ติ
ได้
อุ้ยบอกไปไรบ่เคยกิน
เคยกินอยู่เด้ตอนเด็กน้อยอ่ะ
บ่เคย
ไฟมาแดง
มันกินบ่ได้
เออมันไฟม่วงตัวมั้ง
มานี่ จะระวังน้ำลูกน้ำ มาเอากล้องกูจะไปเอากระคุให้
เอาอย่าง
มาถือกล้องเนี่ย
เอามา มาเลยจ้า
โอโยโซล่านี่ก็มี
ก็จะไปเอาที่ศาลานี่แหละ
เจะไปแง่เหรอติ
นี่ไหม
แง่เหรอติ
นี่ไหม
ต้องใส่ป้าหมอน
สาม ต้นแถวเนี่ยมีเบิดเลยมีห้างทุกต้นเลย
เต้เต้ เต้ไม่กลัวมดแดงเหรอ
ระวังหนามนะลูกเนี่ยมีห้างทุกต้นเลย
เออไป
แต่มันหลังอยากได้คอนเทนต์
สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาแหย่ไข่มดแดงครับ
อยู่ไหน
ได้หน่วยใหญ่
เราอยู่ไหนตอนนี้
เราอยู่สวนนี้ยังก่อน
สวนชัตเตอร์
สวนเชตเตอร์มันมีสื่อติ
บอก
เตียว เตียวเตียว
สวนพอชัยพรหมอดิน
เรามาหารักไข่มดแดงครับ
อยู่สปก.หนองสองห้อง
สปก.ออกมาแดดลมลมตกเย็นๆตอนห่อนแดดบ่ค่อย
ไม่เบิ้ง นี่เป็น ลายผสมผสานครับ บักม่วงกับ บักคำแปรแม่คำแปร แตก เป็นของงัวครับ
เดี๋ยว ไปเถอะ
แล้วก็ปลูก
มา
ต้นยางนะแซมครับตรงกลาง
พี่น้อง
ทุกแถวครับไม่ทุกแถว นี่อยากนะครับ ปลูก ไปกินเห็ด อนาคต 4-5 ปี
มาพร้อมแล้ววันนี้ เราจะมาแย่ไข่มดแดง
นี่เดมนี่เด้
ไหน
หางใหญ่พี่
เอามาหาก่อนดิ
แล้วแต่มึง
เอาลองมึงก่อน
เอาต่ำๆมึงก็ได้นะ
เดี๋ยวโชว์ฝีมือก่อน
ข้างบนแม่นบ่นั่นน่ะ
ไหนโอ้ยเนี่ยมัน
มันแตกเลย
แม่นผลแง่ห้อยผลแง่เหรอตีนะ
ยังไปเบิ่งดูยังนี่เด้
ว่ามัน
นี่ต่ำๆ
แง่น้ำเต้าหนึ่งแล้ว เนี่ยแม่ห้อยผลแง่หมดเลยแม่ นี่แม่ ห้อยผลแง่เหรอแม่ นั่นน่ะ
เอามันแตกเลยนะ
เห็นบอกห้อยผลแง่แล้ว
นี่เด้เอานี่ดู
โอ้ยมีใครบ่
เอานี่ดูใกล้ๆนี่
ชุบชุบไหนเนี่ย
ข้างใน
นี่จะหมดบ่ อย่าไปไกลได้ นี่จะหมดเหรอว่ามีใครวะ
เอาไปเอาต้นนี้
เดี๋ยวหาให้มันก่อน
หามึงเอ้ยกูเพิ่งสร้างห้างไม้ได้ไหม
เออมาเอากูอีกแล้ว
เฮ็ดห้างกูแตกซ้ำ
ว่า
<laughs> นั่นน่ะห้างน่ะ คิดว่ามีบ่น่ะ
เดี๋ยวคิดว่าไปถึงบ่
โอ้ไม่สั่นเนาะ
โอ้ได้ว่าห้างอยู่มีแทนแน่นอน เตรียมตัวเลยคนน่ะเตรียมตัวแลนเลย โอ้ยลงเต็ม โอ้
ห้างไงด้วยเนี่ย
โห
ห้างนี้
มีมือขนาดวะเตียวเตียว เตียวไปแถววะ
หรือว่ามีแตะหมด
<laughs> ก่อนแล้วมีแต่ตัว
เอาขวดได้ปะ
เอาวะ
เอาขวดหมด
ไปกินเอาไป โอ้ย บ่คือแสดงว่ามันยังบ่เป็นไข่
เอาเทออก
มีแต่ตัวมีแต่ตัว
ความทั้ง
เสียหายเลยวะ คุณเนาะ อันหยาอยู่
เจ็บ กัดเจ็บเติม
มันมีแต่ตัว ที่ดี โอ้ แย่เลยแย่เลย แย่เลยแย่เลยโอ้คืออยู่คืออยู่อันนี้คือเป็นอะไรได้กินอยู่ เออคือ อันเดียวโอ้ใครใหญ่อยู่ กะละมัง อ๋ออันนี้มันต้น
เป็นไง
นี่
มันไหลลงกันเกือบมันไหล
แน่นอน เตอร์ มา เตอร์มาแหย่ไข่มดแดง โอ้คือ โอ้ยมันแย่ดีแล้วก็แล้วเด้บอล พาไปสวนคนไหนเคยแล้ว อะไรนะครับ
เดี๋ยว เอาสายอันขึ้นก่อน
เออคือแล้วได้แล้ว คือ มีเกิดมีอีก จะห้างบ่นี่ห่อ มีห้างเดียว
ลองหาเบิ่งเอาเสื้อ เห็นไว้ข้างเดียว
หนึ่งรัง เอาเบิร์ดแล้ว โอ้เดี๋ยวโอ้ เอาจงไว้มันเกิดเนี่ย นี่
ขวัญใช่แล้วเนาะ ลูกใครออกนะลูก
เจอระวัง มันกัด
ใช่ อันนี้รู้สึกว่าเห็นว่ะ โอ้นี่เด็กมัน
เฮ้
นั่นน่ะ
เอาแย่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 สิยืนเบิ่งดอก <laughs> ใส่
นั่นน่ะ
เดี๋ยวไม่เห็น
นี่เด้
อ๋อ อ๋อนี่ โอ้แม่นห้อยพุ่นแย่เหรอติ
เอาไป
ห้อยพุ่นแย่แล้วอ๋อ
เอาไป
แย่แล้วพุ่นแย่แล้ว ว่างก็มาหาแย่ไข่แดงมดแดงซื่อๆนี่ล่ะเพื่อน
แหง่ไข่มดแดงที่ไม่ได้แหง่
นี่เป็นเอากะ คอนเทนต์ มันต้องจด หลายทางเดี๋ยวไปผูกเดี๋ยวไป
เอา เอา
เออมาเบิ้งเตียวเบิ้งกู
เดี๋ยวแป๊บนึง
ดู
กูปรับกล้องกัน
มันอ๋อมันฮะ มันสามารถเอาอย่างเงี้ยนี่ ตามันต้องเห็นทางนี้ เห็นปะ เอาดับก่อนดับก่อน
เลื่อนขึ้นเพื่อปลดล็อกโอเค
เออ มาครับผมใส่หางมันที่ไหน
นี่เดียว
เดี๋ยว กูวางไม่เจอ
ใช่ล่ะเออข้างหลังเอาเข้าไป
เนี่ยเดี๋ยวนี่เหรอ
ไหนที่บอก ไม่ใส่เลยวะ
เดี๋ยวพี่น้าก่อน หาปองเขาอ่ะ เนี่ยหางมันนี่นี่
ไม่แทงกูตา
เดี๋ยว นี่นะครับ ไม่มันยาวผดว่ะ
เดี๋ยวกูพาไปตลาดไปซื้อมา
เอ้ย
นี่เอาของข้าง
เชื่อดูถูกกูเตียว นี่มึงมาเบิ่งเลย นี่ ถูกต้องปะ
เยี่ยมเพื่อนเขย่าเลย
เดี๋ยว ถือหางมานี่
ถึกแล้วแต่ว่า
แต่ว่ามีแต่ตัว
เพราะมัน
กูแย่หางแต่ก็มีแต่ตัวแท้อ๋อ
ได้
เออ
หมดแย่งกัน
กลัวว่าคือว่าเดี๋ยว
ความ
เฮ้ย
คว้าเออ
ขอไหม
เบิดไป
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
ลงมาเบิ่งลงมา
เฮ้ย มีแต่ตัว
อืม คันโตที่หลายปานนี้
เนี่ย ซ้ำกับอันแรกเลย
เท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 ย่างมา
เอาไหมบ่มีเดี๋ยว
นี่ต้นกระเดาเนี่ยนี่นี่นี่ต้นหัวมึงเนี่ย
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วนี่จะโตผลเนาะ
เทเลยเทเลย
เดี๋ยวไหม อ่ะ
นี่เลย
สมพร เขาสื่อละอีเดะ
สมบอกเอาขายแพ็คมันเนาะ
บอกขายแพ้ ก็จะไปหาห้างเลย โอ้แง่เลย
เป็นตะคืออยู่เด้
เขาจะเฮ็ดค่อยๆ
แม่ของ
เออ
เนี่ยอีกข้างหนึ่ง
อีเดียว เดี๋ยวมึงซอยกูได้เดี๋ยวคือบ่เดี๋ยวมึงมา
คืออยู่คืออยู่อีกครั้งยวงถึงอ่ะ
นี่ครับท่านผู้ชม
อีกครั้งอยู่สูงกว่ากันน้อยนึงอ่ะ
ดูนะครับท่านผู้ชม
ถอยออกมาพอแล้วล่ะ
นี่คือแง่ไข่มดแดงครับ
อีกครั้ง
นี่พอดีเป๊ะ
เออ
แล้วตรงนี้นะครับ เราก็สุบเข้าไป ปั๊บ อันนี้เขาเรียกแหง่นะครับ
แม่ไม่หอดแตนเนาะ
เอา
เออแมน
<laughs>
เว้ย
แมงว่างสร้างเนาะหรือแตน
เว้ย
แมงว่างสร้าง
เราจะแหง่หางแตน
แหง่หางแตนนะครับ โอเคนะครับ
เอาลงมาเบิ่งที่เนี่ย
ว่ามีแต่โตคือเก่าล่ะ
มันคือสิหมานแต่ตอนเนี้ย
เต็ม อันเนี้ย
มี
มีอยู่
มี
โอ้ย
คุณน่ะสูงสูงคุณน่ะอีกข้างหนึ่ง
เอาไปเทก่อนเอาไปเทก่อน
เออนี่แหละ ที่ไหน
นั่นน่ะ
ไหนวะ
ต้นไหนต้นไหน ต้นงาน
เนี่ย
เออ
แม่บอเออ
โอ้ติดน้ำ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว ดีละ เดี๋ยวเพิ่งไว้เดียว เออ ทักษะพิเศษโอ้ยโอ้ย
ไหลอยู่เด่น โอ้ความ
โอ้
ทักษะพิเศษทักษะพิเศษ
กูบอกให้ไปเทก่อน
เฮ้ยได้ทำนี่แหละก็ได้ทำนี่แหละ เอาทำอย่างเขากินทำนี่แหละ
ฮะ
กินแค่นี้พอ
นี่อีกนะหางหมดแง่น่ะ
เรา ไหน
อืม เออกัด
ใช่ปะ
นินเดียงเห็นบ่
มันบ่แมน มั่วสิ
นี่ก็ได้ต้นกระเดานี่ต้นกระเดามีหางนึงอ่ะ
เดี๋ยวกูเทก่อน
เอาเทก่อนเทก่อน
เพราะว่า
เมื่ออะย้อนแสง
เดี๋ยว
นี่มึงเทก่อนเดี๋ยวมันเหี่ย
หน่อยกูสิบ่มีบ่
บ่เอาห้างหน่อยไม่กินห้างหน่อย กินห้างไงอย่างเดียว
เทเทเท
โอ้ เออ อุ้ย
มีสองห้างเหมือนกัน
แม่น
นี่นะครับบดได้เตียว ห้างน้อยๆเนี่ย เออ โป่งว่ะ
ฟังนี่กับมีเหลี่ยม
มันบ่เข่าวะเตียว
ถ้าคอนเทนต์จะลำบากขนาดนี้เศร้าเด้อ
เฮ้ย
เอาตรงสีเนี่ย
อ๋อเนี่ยเอาเตี๋ย อ๋อ เฮ้ย มีโอ้ยไอ้ห่าเลย ต้องถือว่าดิ
เถือกเถือกเถือก เบิดแล้วล่ะ
โอ้ระดับชำนาญเกิน
เอาเสียบเสียบ เสียบ
มึงแง่หรือมึงเห็นหยังอ่ะ
ฮะ
เอาดีๆ
ปาด ปาด
นายอีกครั้งอ่ะ
ห้างสามห้าง
ใจนี่มันปะ
เออเออนั่นแหละ
อันนี้มันว่าแทนปะ
เออ
นี่นะครับหลังจากฝนตกได้1 วันนะครับเราก็มาออกมาแหย่ไข่มดแดงนะครับ เราก็แหย่เข้าไปนะครับ มันบ่มีว่ะเจ้า
มีอันเดียว
มีอยู่
เมื่อกี้ตะโตมันหล่น
กะไข่มันลงคูบ่เด้อ
โอ้โห พอดี พอดีเลย
ไปอีกครั้ง
นั่นน่ะอีกห้างนึงเนี่ย
ไหน
ติดกันนั่นเห็นบ่
ไหน
นั่นนั่น
โอ้หังเนี่ย
เออ
หังเนี่ยมีหัวตะเข็ด โอ้โห
กูจากเลยน่ะเห็นไหมน่ะ
มันยากเที่ยวสามารถดึงเข้าไปเบิ่งไกลๆเลยเที่ยว นี่เดี๋ยวเป็นอย่างกูพูดไปแง่กูเลยต้องไปถ่ายไง
มึงค่อยไปตุ้มอ่ะ
มันซูมมาได้
เอามาสิแม่ให้ผู้ชายไป
เออเอาเสมอแล้วกู
กลัวแล้ว
เป็นการเศร้าเมื่อยว่าแม่นดอก ซูมไปเบิ่งไง
ปุ๊บปุ๊บ สูเพื่อ
ฮะ ซูมเผื่อฝีมือเลย นี่
เออ
อู้นเด็กใครรู้เหรอ
นี่จะใครเขา
แสดงว่ามันท่านนี่ไง
อีกครั้งอยู่ฝั่งนี้เด้อ
เอาไปเร็วไปเร็วอู้นดิ เออ
นะฝั่งนี้
เฮ้ยเมื่อยฟ้าแย่ใครทำนี่ทำพอเอา นี่แล้วนะครับเพิ่นขายรถเท่าไหร่ก็ซื้อเพิ่นรถ <laughs> แล้วเตียว
บอกให้ซื้อกินว่ะ
เออ
ไหน
เพิ่นขายรถเท่าไหร่ก็ซื้อรถครับหันกินหันแย่ยากปะนี่
โอ้
ที่ดีเชื่อผม คือจังอึงใครอ่ะ รถละ500เนาะ
มันก็บ่ได้ใครจะตูมันนั่นนะ
ได้ปะ
อันนี้
อันนี้แห้งมันแห้ง ไปแล้วไป เอามาลุง ผมมาเบิ่งฝีมือเขา โอ้เต็มคูฝีมือกูเตียว นี่ เต็มคูครับผม สุดยอด
ไปบ่นั่นหรอไป
โอเคเธอ
มาเพราะเดี๋ยวทางห้อง
บักเยี่ยมไป
กูถือกล่องอยู่แม่ไป
กูถือให้ก็ได้เอา
เอาโอ้หมูแดงหลายวันนี้ เอาเลยพี่น้อง นี่นะครับนี่นะครับเวลานี่ตบตบตบปั๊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 บ อันเพิ่นขายเท่าใดก็ซื้อเพิ่นหมดเด้อ ไม่ต้องไปแย่เองดอกคันอยากกินน่ะ เนาะเตียวเนาะมาปะ
หมดเต็มกล่องแล้วเนี่ย
เอา ไปตั้มนี่ละ
โอเคเดี๋ยว
ซื้อรถ เท่าใดก็ได้มันว่าเตียวไหม เออ สมควรซื้อ ก็สมควรแย่ ได้บักหลายหนึ่งไหมเต็มคู่ไหมคนน่ะ
เออ
อันยาได้ปะใบไม้ ไปปีเตอร์ได้น้ำอีกแล้ว
เอาไปตั้งไกลๆมองเขาอยู่เด้อ
หุ่นหุ่นมองรถหุ่น
ตามผม
เออ ให้แล่นขึ้นต้นไม้
วาย
เฮ้ย นี่ก้อยพอดีละ
หนึ่งพอดี
มื้อแลงกินก้อยกับซอยจุ๊ เออ มันก็ได้หลายดีเด้ มันก็ได้หลายอยู่เด้เนาะ เจอเนาะ ทำนี้เนาะ เนี่ย คราวเดียวเนาะ เนี่ยก่อนหัวหน้า
ล้างแล้วก้อยกินได้ปะ
ลวก ลวก มันต้องลวกตัว